เซ็นไปเมื่อวานตอนกี่โมงคะ
อ๋อเซ็นเมื่อวานประมาณบ่ายโมงครับ
และอนุมัติกี่โมงเอ่ย
อนุมัติสี่โมงเย็นครับ
ใช้เวลาไม่ถึง สองสาม ชั่วโมงก็อนุมัติแล้วนะคะ
เซลล์เขาบริการดีครับประทับใจ take care ดีครับผม
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะวันนี้อยู่ที่ Unicorn two Car นะคะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ครับ เอ่อทรงศักดิ์วารุสีครับผม
อ่าวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
อ๋อวันนี้มารับรถครับผม
อ่าเซ็นไปเมื่อวานตอนกี่โมงคะ
อ๋อเซ็นเมื่อวานประมาณบ่ายโมงครับ
และอนุมัติกี่โมงเอ่ย
อนุมัติสี่โมงเย็นครับ
ใช้เวลาไม่ถึง สองสาม ชั่วโมงก็อนุมัติแล้วนะคะนะคะแล้วก็มีคนค้ำไหมเอ่ย
อ๋อไม่มีครับออกคนเดียวครับผม
ออกรถคนเดียวเท่านั้นนะคะมาออกรถกับ Unicorn two Car ของเรานะคะย้ำเลยว่าออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำค่ะนะคะประทับใจอะไรที่นี่บ้างคะ
อ๋อประทับใจที่รถสวยครับน่าน่าลองดูน่าเล่นครับ
อืม อืมแล้วก็รู้จักที่นี่มาจากไหนเอ่ย
อ๋อจากทาง Facebook อะครับ
จากทาง Facebook นะคะอยากฝากอะไรถึงคนที่จะมาออกรถที่นี่บ้างเอ่ย
ครับ อ๋อก็อยากฝากบอกเพื่อนๆถ้าใครอยากได้รถก็ลองมาที่นี่ดูครับหรือว่ามาติดต่อเซลล์เซลล์เขาบริการดีครับประทับใจ take care ดีครับผม
นะคะฝากไว้ด้วยนะคะท่านใดที่อยากออกรถนะคะสามารถมาที่เต็นท์รถ Unicorn two Car ของเราได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ